สวัสดีครับ ในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคนวันนี้ ผมขอแก้ไขหนึ่งเรื่อง แล้วก็ขอเพิ่มเติมหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องที่ต้องแก้ไข เวลาพูดไปพูดมาแล้วก็บอกว่าอาเบลเป็นพี่ของคาอิน แท้ที่จริงแล้ว คาอินเป็นพี่ของอาเบลนะครับ คาอินฆ่าอาเบลนะครับ และส่วนที่จะเพิ่มเติมก็คือในคำพูดที่ผมบอกว่าอย่าเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ผมต้องการสื่อความหมายว่าถ้าบุคคลทุกคนกระทำความดี ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ที่จะลงโทษบุคคลนั้นๆ ถ้าจะถ้าเขาได้ทำความดีแล้ว ถ้าทุกคนได้ทำความดีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ได้ไปสวดสายพระคำที่บ้านของคริสตชนที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เห็นถึงความรักความสามัคคีในครอบครัวของท่านนะครับ คุณบุญเลิศ คุณสุภาพร พนมเกียรติศักดิ์ เห็นถึงการต้อนรับอย่างดี เอ่อ บุคคลที่มาร่วมก็ทุกคนขับร้องบทเพลงกันอย่างตั้งใจ คุณพ่อก็เทศสอนได้อย่างดีนะครับ ทุกคนกลับบ้านด้วยความสุข กลับบ้านด้วยของฝากติดมือไป ก็ขอเปิดเผยความจริงนี้ ความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับครอบครัวพนมเกียรติศักดิ์ และกับลูกๆของพระองค์ทุกคนที่ได้ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในครอบครัวของท่านนะครับ สวัสดีครับ